อ,อือกเราเป็นติกเนาะมางกลาคงคมตากแดดวากันเออรมเราเป็นติกกว่าป้าป้าบึน 什么时候？小时候啊。哦。这个养养九孔。现在呢？不知道了。应该还是有人的了。那里面浅浅的、啊。嗯。养九孔。九孔。包一点啊。哦、里面很多那个小只的彩色把你看。小时候带我们来这边钓。爸爸。 ปะป爸เจ๊กซื <Lamborg hini> ้อแก้วเลยฮะวูัลโรแมนติกมากกลางร่มตากแดดคุยกันยินทะเลเลิศแม่แม่